หนึ่ง สอง สาม
นะคะ ก็อยากให้เอารองเท้าผ้าใบไป เดี๋ยวมัน รถแอร์คันใหญ่ๆ เรามีรถอันนั้นไป เพราะฉะนั้น ชุมชนเนี้ยเราลงวิชาภาษาโชว์
เขาไปยืนเลย
ให้ความรู้พวกเรานะคะ เราจะพากันนอนเต็นท์เพื่อความสุขีนะคะ ใครจะไปยกมือสายไฟลงชื่อเรียบร้อยเลยนะคะ
ขออภัยครูค่ะ แต่ขอได้อุ่นนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีเต็นท์มันความรู้ของตัวเองนะคะ เพราะว่าอนาคตเรามันไม่แน่นอน หนึ่งในนี้ก็อาจจะมีนะคะ ดูหน้าตาแล้วมันจะมีอยู่ คุณครูได้นะคะ ก็
L ข้างขวา ยกขึ้นมา
สวัสดีครับ ครูชื่อธงชัย โพขี
จำบ่ได้ครับว่างั้น สอบทดสอบดูซิว่าตอนนี้คุณครูกำลังพูดอะไรอยู่ เมื่อกี้มีคนจับหู ไม่ได้เขียนอะไรหรอก มันหนาว ไม่อยากเขียนเนาะ เดี๋ยวตัวหนังสือไม่สวย ได้ไหมคะ ตัวที่สาม C ตัว V V M หรือตัว W คะ แต่ถ้าขึ้นชี้ด้านบน X Y True or false แล้วว่าใครชื่ออะไร เราจะพ่วงไปด้วยการถามชื่อ มีใครรู้จัก ยังค่ะ คุณถามว่าเข้าใจหรือเปล่า
ไว้
สอง สาม กดไลค์ให้หน่อยครับ หนึ่ง สอง สาม ตัว L
แล้วเลขอะไร
ประหยัดได้เนี่ยนะ
เลขท้าย จ้ะ เลขที่ออกงวดนั้น 1,000 คูณ 100 ไม่ต้องไป คิดในใจ N 3 อันนี้คือเลขอะไรนะคะ ตรงกลาง
อันนี้
ได้เท่าไหร่ แล้วเราค่อยมาสลับเลขทีหลัง ดูซิที่เพื่อนอ่านไม่ โจทย์อีก3ข้อต่อไปนี้มันที่2โจทย์คือโจทย์นี้ค่ะ อ่านให้เพื่อน ให้คนอื่นออกมาอ่านช่วยไหม
มันประมาณนี้
ถามสามคำถาม เพราะฉะนั้นขอนแก่นคือมากที่สุดใช่ไหมคะแล้วจังหวัดไหนน้อยที่สุด
ยัง รับจำนวนจำกัดเด้อ ที่นั่งเต็มก่อนเด้อวะ
วิชา เหมือนสินค้า อันมีค่า จากเมืองไกล ต้องยากลำบากไป จึงจะได้สินค้ามาอันนี้เขาเรียกกราบ นะอ่านว่าเป็นกราบหรือ ถ้าเป็นโครง ในระดับประถมนี่จะไม่ค่อยมีโครงนะแต่จะรับประกอบ
1 2 3 4แล้วมี4คนแล้วนะครับเฮ้ยไม่ได้ ข้อ1ไม่ใช่ห้ามกานะข้อ1ไม่ใช่นะห้ามกาเด็กกากบาทไว้ หลังสุดเลยนิวเคลียสซึ่งมีมวลมากอยู่ตรงกลาง โดยโปรตอนซึ่งมีประจุบวกขออภัยครูยังไม่ได้บอกเด็กๆนะครับโปรตอนประจุบวกอยู่ในนิวเคลียสนี่ครับไอ้บวกบวกเนี่ยเราเรียกมันว่าโปรตอนนะต่อมาอิเล็กตรอนมีมวลน้อยวิ่งอยู่รอบนิวเคลียส นี่ครับอิเล็กตรอนเป็นประจุลบนะลูกนะวิ่งอยู่รอบนิวเคลียส บวกเอาเลข2จะได้อะไรครับ อิเล็กตรอนได้ 13 มีอุ้ยเลย บวกหรือไม่มีลบ